Hello guys สวัสดีทุกท่านเลยครับวันนี้กับลุงกบอีกเช่นเคยกับเกม Roblox ที่แบบที่ว่าอะไรวะ Tornado อะไรสักอย่างนั่นแหละฮะก็เป็นแบบที่เอาไว้เล่นเพลินๆนะฆ่าเวลา ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับเป็นแบบไว้ฆ่าเวลานะครับผมก็ คือเราต้องกลายเป็นพายุเป็นดั่งพายุที่โถมกระหน่ำแล้วก็ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อัปเกรดตัวเองไปเรื่อยนะฮะ อัปเกรดตัวเองเพื่อดึงดูดแดกทุกอย่างที่มีนะฮะในเมืองนี้ เซลเลยอัปเกรด กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง ไปแดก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 มานี่มานี่คนมานี่มานี่มานี่ แดกแดกแดกโอ้โหโดนแย่งหมดเลย โอ้โหพายุโคตรใหญ่อะ แม่งแดกทุกอย่างเลยมั้งเนี่ย แดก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  เข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป เราจะเข้าถ้าเรากินถ้าให้ครบ7 ล้านนี่เรากินอันนั้นได้ กินเข้าไปกินเข้าไป โอ้มันแดงหมดเลยอะ <laughs> โตโคตรใหญ่เหี้ยดูดู อ่ะ โตโคตรใหญ่กินเรียบเลย กินทั้งหมดเกลี้ยงเลยอะ โอเค แม่งกินซะเรียบเลยโอ้โหแล้วกูจะเอากินจากไหนเนี่ย ดูดินี่ก็กินจากของเล็กๆไปก่อนนะครับกินจากของเล็กๆไปก่อนแล้วค่อยโตขึ้นเรื่อยๆครับกีบขึ้นเรื่อยๆผม ลองเล่นแบบนี้มาสักพักนึงก่อนละก็เป็นแบบที่เล่นเพลินดีนะแบบ ไม่รู้จะเล่นอะไรก็หาอะไรมาฆ่าเวลาแบบรอโหลดเกมโน้นเกมนี้ก็ดีนะ หากินกันไปเลยกินโอ้โหเฮียโว้ยสัตว์มันแดงหมดเลยอ่ะโอ้ พายุไร้กราดยิ่งนัก เอากินได้แค่สูงสุดแค่ต้นไม้ไม่ก็ป้ายบิลบอร์ดแถวๆนี้ โอเค เด็กเยอะขึ้นค่อยกินเข้าไป เราจะเล่นสายสมดุลนะฮะ สายสมดุล อัพทุกค่าเท่ากัน ค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆ อย่างมั่นคง แม่งเล่นแดกหมดเลย อะไรเนี่ย แย่งกูเกลี้ยงกิ๊กเลย ตูดมาให้หมดโอ้ยเฮียมึงโดยเฉพาะมึงไงมึงแย่งตัวโคตรใหญ่แย่งเกลี้ยงเลย ตัวใหญ่พอมันก็แย่งกูอีกทำนะ โอ้ ใหญ่ขึ้นขนาดแท้โอ้ กินกินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปกินแล้วโตโตใหญ่โตใหญ่โต ตังค์ไม่พออยู่แล้ว แสนขายดีกว่า Come back to อันนี้เยอะหน่อย โหเฮียแล้วมันกินเกลี้ยงเลยแล้วกูจะเอาจากไหนเนี่ย เว้ย กินของเล็กๆไปก่อนนะครับกินของเล็กๆไปก่อน จะได้เติบโตเติบโตเป็นพายุลูกใหญ่ ไอ้เหี้ยพายุเติบโตจากการกินสิ่งของรอบข้างวะไอ้เหี้ยกูเหลือเชื่อเลย เด็กของรอบข้างแล้วก็โตซะโตโตไวๆโตไวๆ โอ้ยแม่งเอาไปหมดเลย พวกมึงนี่ โอ้แม่งเอาไปหมดเลย อย่างนี้ต้นไม้ต้นนี้แถวแถวนี้เอาได้ ดูดกลืนมาให้หมด โอเคเติบโต หาย อัปเกรดอย่างช้าๆเติบโตไวๆ เงิน นำแล้วตอนนี้ ค่อยดูดกลืนเข้ามา โอ้ยเฮียดูดเด็กหมดเลย แย่งกูกินกันหมด แย่งกันแย่งกันไป กูช้าเลยทีนี้ แย่งกันเข้าไปนี่ไงขอหน่อยขอหน่อยเพื่อนเอ๋ย นั่นแหละนั่นแหละปึ๊บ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 กินเข้าไปกินเข้าไปอัปเกรดตัวเองกินเข้าไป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  กินเข้าไปกินเข้าไป จะได้โตไวๆกินเข้าไปกินเข้าไป แย่งกูเข้าไปอู้ยเหี้ยโตโคตรใหญ่เลย เข้าไปกินเข้าไป แม่งพายุโคตรใหญ่กิน ตูเลยมั้งน่ะ โหตังค์ไม่พออ่ะ ถ้ากูมีตัง Robux นะกูถ้ากูรวย Robux นะกูซื้อไปแล้วคูณ2อ่ะ โอ้ย แย่งกูมดไอ้บักห้านี่แม่ นั่นแย่งไปหมดเลยแล้วกูจะกินอะไรอะไรเงี้ย ต้นไม้เล็กๆก่อน กินของเล็กๆจะได้เติบโต โอเค ซิงอาซิงวอเตอร์ฟี ตีไปโอ้โห น่าเติบโตเป็นต้นไม้ กินแล้วเติบโต เจ๊พอจะกินเริ่มกินนะได้แล้วตึก ยูไม่อันตรายครับไม่อันตราย เอาเกรดก่อน เกรดเงิน เงินเยอะๆเลย ทำเงินนำไปก่อน เงินเยอะๆขายได้เงินเยอะๆ ต้นไม้ ต้นไม้มาทั้งหมด โอ้ดูต้นไม้ มันเรียงตัวตรงนี้ กินไว้ปะ จะได้ขยับไวๆหน่อยเอาสปีดไว้ด้วยจะได้เป็นพายุไวๆหน่อย เอ้าไปไหนหมดแล้ววะ เอาย้ายที่เขาไปออกกันไปแล้วเหรอโอ้ดีเลยดีเลยได้ ตามง่ายๆหน่อย เอาเกรดตัวเองไปเรื่อยๆนะมันเกมเพลินๆนะเล่นเพลินๆนะเล่นเอาเกรดตัวเองไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีอะไรนะเนี่ย เราก็อัปเกรดไปตัวเองไปเรื่อยๆให้เติบโตเติบโตแล้วก็ดูดกลืนดูดกลืนแล้วเติบโต โอ้กูอยากกินบ้านจังเลยจะกินไม่ได้โตไม่พอ โตคอกินบ้านไปแล้ว โตคอจะกินบ้านได้แล้วเนี่ย กินเข้าไปกินเข้าไปจะได้โตไป ป้ายด้วยป้ายมันใหญ่เหรอวะ กินป้ายไม่ได้อีกเหรอ เออกินได้แล้ว กินดูดกลืนให้หมด กลืนมันเข้าไป กลืนมันเข้าไป ขายเลย อีกครับอัปเกรด เงิน อัพเงินนำเราจะได้แบบ ขายได้เยอะเอาขายได้เยอะแล้วได้เงินเยอะแล้วก็เอามาอัปเกรด อุ้ย speed boost ไวขึ้นเยอะ เอาละ คืนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเติมไวๆนะจ๊ะนั่นแหละนั่นแหละ คือคืนทุกสิ่งทุกอย่างเลย โอเค ขาย คลิกเข้าไป ดูดคืนเข้าไปดูดคืนเข้าไป กลืนมันเข้าไป กลืนมันเข้าไป กลืนแม่งเข้าไปเลย โอ้ยตัวกูใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้ยโตไวเว้ย ค่าเงินไว้2 หลัก อย่าเลื่อนตูดคืนต้นไม้แล้วละ คืนต้นไม้มา คืนมาคืนมันเข้ามา คืนต้นไม้เข้ามา คืนมันเข้าไป อัพไซส์ขนาดของพายุให้สูงขึ้น เราจะได้กินเยอะๆใช่ไหม เยอะๆภาพเข้าไปซ่าสวาปามเข้าไป กินเข้าไปกลืนเข้าไปกลืนเข้าไปเยอะนั่นแหละกลืนเข้าไปเยอะ นั่นแหละ กินของทุกอย่างเลยกลืนแม่งให้หมด กลืนต้นไม้เข้าไปด้วย กลืนเข้าไป โย เพื่อนทองคำ กลืนเข้าไปโอ้ เติบโตโตไวๆ เติบโตไวๆปึ๊บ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  นั่นแหละดูดเข้าไปดูดเข้าไป ดูดไปโตไวๆโอเค ขายเลยอัปเกรด ตังเหลือไว้ อูทองอารามเชีย คืนเข้าไปคืนเข้าไป rebirth ยังไงตังค์ไม่มี มีตังค์จะ rebirth ด้วย คืนมาเข้าไป โอ้ ขายก่อน ก็อัปเกรด คืนมันให้หมดคืนกินดิวจินจากะไม่ใช่ใช่ กินเข้าไป โตไวดีเชียว ไม่ได้เว้ย30โอ้โหก็เป็นเกมที่เล่นเพลินๆนะ เพลินใช้ได้ ก็ไปหาเล่นกันได้นะครับเล่นฆ่าเวลากันนะครับผมเอาไว้ได้ฆ่าเวลา โอเคผมว่าเดี๋ยว เสร็จกินดูดกินแถวนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะพักเลยผมก็พอเลยแล้วกันเนาะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะเกมมันก็ไม่มีอะไรเยอะนอกจากดูดกลืนแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆแล้วตัวเองโตขึ้นนะฮะ เกมมันก็ดีนะเกมมันดีไม่แย่เอาไว้ฆ่าเวลาเล่น ไป speed boost ดูดเข้าไปดูดเข้าไปอีกเอาอีกเอาอีก โอเคงั้นก็พักก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าชอบนะครับก็ไปหาแบบนี้เล่นกันได้นะเดี๋ยวผมทิ้ง ชื่อ map ไว้ให้ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้ากับเกมอะไรก็ไม่รู้ได้ลองดูก่อนแล้วกันว่าเป็นเกมอะไร แต่ก็น่าจะลงวันนี้แหละนะไม่รู้ดิเดี๋ยวก็ลองดูว่าจะลงวันนี้หรือเปล่านะสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ See you time ไก่บ๊ายบายนะจ๊ะเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายจ้า